สวัสดีครับผมอุ้ม G45 นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะ กับ map ที่มีชื่อว่า Fruit Reborn ก็เป็นเกมสไตล์วันพีซครับผม วันนี้มีอัปเดตมาใหม่นะครับ ซึ่งมันอัปเดตมาได้ วันสองวันสามวันแล้วแหละแต่ผมไม่ได้เปิดเข้ามาดูไง โอเค อัปเดตผมจะบอกนะครับว่ามันมีเกาะใหม่มาเพิ่มนะครับ ก็คือเกาะ เวล 1,200 นะครับ จะมี อะไรข้างในไปดูกันนะ ไป มาครับผมเราก็ถึงเวล 1,200 แล้วนะ เกาะที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่ครับผม เดี๋ยวดูว่ามันมีอะไร บ้างนะ โอ้ ดูแค่ป้ายก็สยองแล้วเนี่ย มันเป็น เกี่ยวกับ เกาะอนิเมะอะไรวะอันนี้นะ เดี๋ยวนะ บอสเดี๋ยวผม อ๋อ บีดเหรอ บีดเทพมันแล้วนะ เดี๋ยวดูบอสผมอยากรู้ว่าบอสมันคือใคร บอสมัน อ๋อเนี่ยไอ้บอส ใครไม่รู้อ่ะ ไอ อะไร ไอ อิฟ อะไรนี่แหละ บอสมันเวล อันนี้บอสเวล 1,500 โอ้ยอย่าเสี่ยงเลยครับ โอ้ อันนี้ พี่ชายลูเคีย ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ อันนี้เหรอ ลูเคีย ใครเคย เอ้ย ไปดิ อย่าไปสู้เลย เอ้ย สู้ได้นี่หว่า เราสู้ได้นะ เดี๋ยวลองสู้ให้ดู มาลองสู้ให้ดู เดี๋ยวรับ quest ก่อนดิ รับ quest ก่อนดิ เออ มา เป็นไงบ้างอ่ะ เอ้ย ผมกา quest ผิด เอาใหม่ เอาใหม่ เออ ผลที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมครับ ผลสายฟ้าแล้วก็ผลของ 6ดวงตา ผลนี้เลย โอ้เราจะตายแล้วทุกคน คือEXP ไม่ขึ้นเลยนะ ใกล้แล้วทุกคนผมใกล้จะเดทแล้ว ตายครับ เรียบร้อย โอ้ย สู้ไม่ได้เลย เนี่ย แต่ตรงนี้สู้ได้นะ เดี๋ยวลองไคโดดิ เมื่อก่อนสู้ไม่ค่อยได้ เดี๋ยวนี้สู้ได้หรือเปล่า ผมจะไม่สลับ ผลปีศาจนะ ผมจะลองดู นี่ ผมเพิ่งจะสู้เวล500มาก็คือบิ๊กมัม เพิ่งสู้ได้นะ เพิ่งสู้แบบ เมื่อก่อนสู้ไม่ได้เลย เพิ่งสู้ได้แบบชนะขาดอะ เดี๋ยวเราลองดูไคโดว่าเราจะชนะขาดหรือเปล่านะ ดูเลือด นี่ ผมชอบเกมนี้นะ skill มันอลังการนะ นี่ดู ไคโดเดทไปแล้ว เรียบร้อย มาทุกคน มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับ เพชร400ว่าเราจะได้อะไรบ้าง เอ้ยอันนี้มีแล้วนี่หว่า มีแล้วเนี่ยผมมีทุกอย่างแล้ว เกลือ จบแล้ว จบแล้ว มามีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย ในช็อปเนี่ย ไฟเหรอ ผมมีหมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวต้องอัปเดตซะแล้ว นี่ โอ้โห เพิ่มเยอะ เพิ่มเยอะมากเลยอะ สุดยอด สุดยอด ครับก็ จบคลิปแล้วนะครับผม อย่าลืมกด ติดตามด้วยนะ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เกมนี้ก็ยังอยู่อีกยาวๆนะ โอเค บายบาย